ในห้วงทศวรรษที่ผ่านมา มีเหตุการณ์ภัยพิบัติเกิดขึ้นจำนวนมาก ทั้งภัยธรรมชาติ แผ่นดินไหว อุทกภัย ดินโคลนถล่ม ภัยจากฝีมือมนุษย์ เหตุการณ์จลาจล การก่อการร้าย หรืออุบัติเหตุบนท้องถนน เหตุการณ์เหล่านี้ก่อให้เกิดความเสียหายทั้งต่อชีวิตและทรัพย์สินมูลค่ามหาศาล และมีแนวโน้มที่จะทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยศูนย์ประสานงานการแพทย์ทหาร ศูนย์บัญชาการทางทหาร ตระหนักถึงความสำคัญในการเผชิญเหตุภัยพิบัติดังกล่าว จึงดำเนินการจัดการฝึกการปฏิบัติการทางการแพทย์ ในการรับมือกับภัยพิบัติ ประจำปีงบประมาณ 2566 ระหว่างวันที่ 5 ถึง 7 กรกฎาคม 2566 ณ ศูนย์ฝึกบรรเทาสาธารณภัย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา การฝึกครั้งนี้เป็นการฝึกบรรเทาสาธารณภัย ในลักษณะการแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างหน่วยแพทย์ในสังกัดกระทรวงกลาโหม รวมถึงหน่วยแพทย์สังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อให้มีความพร้อมด้านการแพทย์รองรับภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในทุกรูปแบบ ทุกมิติ ทุกระดับความรุนแรง ก่อให้เกิดการบูรณาการในการปฏิบัติการแพทย์ร่วมกัน โดยมีกำลังพลเข้ารับการฝึกจำนวน 150 นาย ทั้งจากกรมแพทย์ทหารบก กรมแพทย์ทหารเรือ กรมแพทย์ทหารอากาศ โรงพยาบาลตำรวจ สำนักงานแพทย์ทหาร กรมยุทธบริการทหาร และ 6 หน่วยสายแพทย์จากกองบัญชาการกองทัพไทย กรมแพทย์ทหารเรือ มอบหมายให้โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ กรมแพทย์ทหารเรือ จัดชุดปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์ระดับสูงในภาวะภัยพิบัติจำนวน 22 นาย เข้าร่วมการฝึกปฏิบัติในการดูแลผู้บาดเจ็บฉุกเฉินจำนวนมากจากภัยพิบัติ ตั้งแต่ระยะแรก จนสามารถประสานการส่งต่อไปยังโรงพยาบาลได้อย่างเหมาะสม สามารถพึ่งพาตนเองได้เป็นระยะเวลา 72 ชั่วโมง โดยไม่อาศัยทรัพยากรในพื้นที่ กิจกรรมการฝึกที่สำคัญประกอบด้วย สถานีที่ 1 การจัดการสถานการณ์ผู้บาดเจ็บจำนวนมาก Mass Casualty โดยกองบัญชาการกองทัพไทย รูปแบบการฝึกเป็นการจัดสถานการณ์อุบัติเหตุจราจร มีผู้บาดเจ็บจำนวนมาก ให้ทีมปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉินได้ประยุกต์ใช้หลักการการดูแลผู้บาดเจ็บนอกโรงพยาบาลตามหลัก PHTLS และ ATLS สถานีที่ 2 การบริการทางการแพทย์ในสถานการณ์ดินโคลนถล่ม โดยกรมแพทย์ทหารบก มีรูปแบบการฝึกเป็นการฝึกช่วยเหลือและลำเลียงผู้ประสบภัยในพื้นที่ลาดชัน และฝึกการช่วยชีวิตในพื้นที่ทุรกันดาร สถานีที่ 3 การกู้ชีพและช่วยชีวิตทางน้ำ โดยกรมแพทย์ทหารเรือ รูปแบบการฝึกเป็นการฝึกทักษะการกู้ชีพทางน้ำ การลอยตัว การเข้าช่วยผู้ประสบภัยจากบนฝั่ง การร้องตะโกน โยน และยื่นสิ่งของให้ผู้ประสบภัย การกดหน้าอกกู้ชีพในพื้นที่แคบบนเรือ สถานีที่ 4 การบริการทางการแพทย์การส่งกลับทางอากาศ Air Medevac โดยกรมแพทย์ทหารอากาศ รูปแบบการฝึกเป็นการทดสอบขีดความสามารถในการรับผู้บาดเจ็บฉุกเฉินของแต่ละทีม ในพื้นที่ตั้งหน่วยแพทย์ของแต่ละเหล่าทัพ และฝึกทักษะการเตรียมผู้บาดเจ็บสำหรับการลำเลียงด้วยอากาศยานต่างๆ Pre-Flight Safety สถานีที่ 5 การบริการทางการแพทย์ในสถานการณ์กราดยิง Mass Shooting โดยโรงพยาบาลตำรวจ รูปแบบการฝึกเป็นการเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่เสี่ยง ร่วมกับทีมรักษาความปลอดภัย หรือหน่วยอรินทราช โดยการฝึกใช้ทักษะการช่วยชีวิตเชิงยุทธวิธี สถานีที่ 6 การฝึกบูรณาการร่วมโดยศูนย์ประสานงานการแพทย์ทหาร ศูนย์บัญชาการทางทหาร รูปแบบการฝึกเป็นการค้นหาผู้ประสบภัยในเวลากลางคืน ให้การช่วยเหลือภาวะวิกฤต ขอรับการสนับสนุนการลำเลียงด้วยอากาศยาน โดยการนำส่งของทีมปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉินกองทัพอากาศ
การฝึกอบรมในครั้งนี้มีความราบรื่นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอบคุณครับ
การฝึกในครั้งนี้นอกจากเป็นการทบทวนองค์ความรู้และฝึกทักษะการปฏิบัติแล้ว ยังเป็นการทดสอบขีดความสามารถของชุดปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉินตอบโต้สถานการณ์ภัยพิบัติ หรือ MERT ของกรมแพทย์ทหารเรือ ในการปฏิบัติการด้านการแพทย์ทั้ง 3 มิติ เพื่อเป็นกองทัพเรือที่ประชาชนเชื่อมั่นและภาคภูมิใจ